ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คราวนี้เรามาดูเกมมือถือที่มาจากญี่ปุ่นอีกแล้วครับ Crash Fever นั่นเองนะครับ ขนาด บี จี อ่า background ภาษาอังกฤษผมยังหาไม่ได้เลยเลยต้องใช้ของญี่ปุ่นไปก่อนนะฮะ สั้นๆเลยเกมนี้เป็นแนว Puzzle ผสม RPG นะครับ ก็คนเล่นและเรตติ้งของเกมนี้ก็อยู่ในระดับที่โอเคเลยนะ เออ ใช้ได้เลยในญี่ปุ่นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีเรื่องของตัวละครน่ารักแล้วบางทีก็มีจากแอนิเมะหรือเกมอื่นเข้ามาแจมในเกมนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมแนวหน้าเหมือนกันที่เป็นแนว RPG ผสม Puzzle นะที่ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการเปิด เวอร์ชัน global แล้ว ซึ่งมีภาษาไทยด้วย แต่มันยังเหมือนกับยังแปลไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่อ่ะเข้าไปเล่นกันเลยกันละกัน นี่นะครับสำหรับการย้ายโอไอดง ไอ ดี อะไรเนี้ยก็จะค่อนข้างง่ายขึ้นเพราะว่ามันมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่ transfer data ซึ่งซึ่ง login กับ Google Plus เห็นไหมเพราะฉะนั้นทำให้การผูกการ sync ไอ ดี ของเกมเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นกว่าตอนเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งคือทำไมเสียงดนตรีเกมนี้มันเบาก็ไม่รู้ที่ดังเลยก็คือจะเป็น <laughs> จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงมันเบาไปดังไปอะไรไงก็ขออภัยไปก่อนล่วงหน้าเลยแล้วกันเนาะอ่ะเข้าไปเล่นกันเลยนะฮะอ่า Alice System อ่าเออผมก็ลืมบอกไปว่าจริง ๆ มันจะมีให้เลือกภาษาก่อนเข้ามา ตรงนี้นะครับ จะมีให้เลือกภาษาก่อน ซึ่งผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษ เพราะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับว่าภาษาไทยมันยังแปลไม่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็จะเล่นให้ดูตั้งแต่แรกเลยนะครับ ผมก็พอจำได้ว่าเกมนี้เล่นยังไงนะฮะ เอาละเข้าไปในเนื้อเรื่องนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็น Alice System นะครับ อ่า เป็นอะไรเอ่ย อันนี้หัวกระต่ายนะครับ System must detect Welcome the world uh, the world of Alice นะครับ เป็น Alice in the Wonderland หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้เสียงดังเลยเมื่อกี้เสียงยังไม่มานะ อ่า อันนี้เขาก็จะสอนการเล่นนะครับ ก็อ่าดูดูดีๆนะฮะ เวลาเล่นอันนี้ไม่ต้องลากใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่ rune นะครับ ผลึกมันติดกันเรากดปุ๊บ มันก็จะ sync และทำลายให้เราเองนะครับ ถ้าทำลายเเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีการนับไว้ว่าเราทำลายได้เท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าเกิดเราทำลายสีเดียวกับตัวที่กำลังจะโจมตี อ่า มันจะผลัดกันโจมตีคนละ turn วนไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราควรทำลายผลึกสีแดงนะฮะ เพื่อที่จะเพิ่มโบนัส เห็นไหม color bonus เห็นไหม color bonus แล้วเราก็จะคลิกได้ สาม ครั้งต่อหนึ่ง turn อ่า คลิกได้ สาม ครั้งต่อหนึ่ง turn สังเกตนะ เมื่อกี้มันนับไว้แล้วมันก็ยิงใส่ monster รัวๆเลยนะครับ อ่า กราฟิกเกมนี้ทำได้ค่อนข้างอินดี้ อ่า อินดี้มากนะครับ อ่า Crash Panel นะฮะ คราวนี้โอเค ก็ถ้าเกิดเราทำได้หก combo ขึ้นไป มันจะได้ผลึกเป็นรูปของตัวละครนั้นๆมา แล้วก็จะสามารถใช้ skill ได้ อ่า เดี๋ยวลองดู สีเขียว Color Bonus สีแดงจริง อ่าเห็นไหมได้ skill มาเรียบร้อยนะครับ จะใช้ก็ได้หรือจะเก็บไว้ก็ได้แล้วแต่ อ่า ถ้าใช้ปุ๊บ ตัวละครนี้ก็จะใช้ skill นะครับ กดเลย จัดไปครับดูดูปุ้ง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 ดูมันยิงเห็นไหมมันเอาผลึกที่เราทำลายได้เมื่อกี้มายิงใส่ศัตรู เพราะนั้นกราฟิกหรือเสียงของเกมนี้มันทำให้เรารู้สึกสะใจนะครับ รู้สึกสะใจอ่าสีน้ำเงินจัดไปปุ้ง เอาไงดี อย่างนี้ก็แล้วกัน ได้ปะเอาได้นะครับ ติดกันพอดี จัดไปครับผม ปุ้ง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  <laughs> สะใจตรงนี้แหละครับ เกมนี้ Crash Fever นะฮะ เอาล่ะ turn ที่สาม สีแดงไปก่อนครับ อืม น่าเสียดายทำได้ติดกันได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ เรียบร้อยครับ อ่ะเกมนี้มีสี่ธาตุนะ ดูสีด้วยนะครับ แดงชนะเขียว เขียวชนะเหลือง เหลืองชนะน้ำเงิน และน้ำเงินชนะแดงนะครับ ก็ลองดูสีเอาแล้วกัน เจอบอสแล้วครับผม Battle Turn โอเค จัดไป ดนตรีก็สังเกตจะเร้าใจมากขึ้นนะครับ เห็นไหม เล่นไปแล้วโยกหัวไปได้เลยครับวันนี้ แนวอิเล็กโทรนะครับ โอ้โห ยิงไม่เข้าครับ เพราะว่ามันธาตุไฟ เฮือเลือดลดลงมาแล้ว ทำยังไงล่ะ คือมันจะมีผลึกประเภทไอ้นี่อยู่ด้วยหัวใจนะครับ ก็ทำลายแล้วก็จะได้อ่า ได้หัวใจนะครับ ก็คือจะเติมเลือดนะครับ แล้วสังเกตนะครับว่าได้ผลึกอันเบิ่มเทิมเลยเห็นไหมเออ เดี๋ยวเราไว้ใช้โจมตีในรอบต่อไปนะครับ จัดไปที่รออะไร เอ่อ skill ไปก่อนเลยแล้วกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ turn ของไอไอตัวแดง แต่เราก็สามารถบังคับให้ใช้ skill ของตัวอื่นได้นะ จัดไป โอ้โห sync กันสิบหก combo fantastic ยิงรัวๆปุ้ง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 แค่ยิงธรรมดามันก็จะตายแล้วอะยังโหด ไม่ปราณีครับ ไม่ปราณี จัดไปครับอีก skill skill นี้ ตูม wonderful สีเขียวต่อ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมัน คืออ่ามันมีเหมือนกับทุ่นระเบิดด้วยนะ ถ้าเกิดเราทำลายตัว skill เยอะๆอ่ะ มันจะกลายเป็นทุ่นระเบิดแล้วระเบิดตูมอีกทีหนึ่งนะครับ สีเขียวแล้วเป็นไงล่ะ แล้วก็ชนะได้อ่ะโถ เคลียร์ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่านี่เป็นเกมที่มันเคยเปิดมาปีกว่าๆแล้วนะฮะ <laughs> ในเวอร์ชันญี่ปุ่นเนาะ เออ เนี่ยเพลินๆเห็นไหมเออ เพลินๆนะครับ เล่นเพลินๆเลยอ่ะ บอกให้เกมนี้นะฮะ ก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วผมอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะครับ ก็อาจจะพูดคร่าวๆแล้วไปเร็วนิดนึงนะฮะ สังเกตเมนูมีไม่เยอะครับ Home Quest Unit นะฮะ อ่ะ ไปที่ Unit ก่อนเลยนะครับ ก็บอกเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อย ภาษาไทยก็มีนะครับ แต่มันอาจจะยังแปลไม่สมบูรณ์อย่างที่ได้เกริ่นไป นะฮะ สามารถที่จะจัดทีมได้เอ่อ enhance นะครับ คือตีบวกได้นะครับ up down ได้อะไรอย่างนี้ มีเหมือนกันเหมือน RPG เกมมือถือทั่วไปของภาษาญี่ปุ่นนะฮะ โอเค เราฟอร์มทีมนะครับ มันให้เลือกตัวใหม่นะครับ แค่นี้เองนะครับ เปลี่ยนตัวแค่กดคลิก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 ไปแค่นั้นเองก็จะเปลี่ยนตัวได้นะครับ อ่ะ ไปดูที่ quest กันนะฮะ ก็สังเกตจะมีหลายแบบ เดี๋ยว rank quest นี่ในอนาคตจะตามมานะครับ มี lock quest ด้วย มี event quest มี quest ธรรมดา นะครับ มี dungeon เรียกว่า dungeon ที่หลากหลายให้ลองเล่นกันละกันนะฮะ ไปเลยครับผม คราวนี้เป็น Crash Combo นะครับ อ่า สังเกตจะมีเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะครับ มี multiplayer ด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าครบเครื่องสไตล์ RPG มือถือญี่ปุ่นก็แล้วกันนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นการเลือกเพื่อนนั่นเอง Helper นะครับ ก็เลือกเพื่อนไปช่วยได้นะครับ สังเกตเพื่อนนี่ยังโหดเลยครับผม จัดไปสตาร์โตนะครับ ดูครั้งที่สองซิว่าเขาจะสอนอะไรเรา มาครับ Battlefield ดนตรีกลับมาที่การเร้าใจแล้วครับ Unit and Enemy Attribute นะฮะ ก็คือเรื่องของการชนะและแพ้ทางนั่นเอง แล้วก็การเลือก monster นะฮะ คือเราสามารถที่จะเลือกโจมตีตัวได้นะ fix ไว้ก่อนเลยว่าเราจะตีใครนะครับได้นะอันนี้เรื่องธาตุก็บอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามสีเนาะ อันนี้เราเป็นธาตุไฟแล้วก็ควรจะเล็งไอ้สีเขียวไว้ก่อนนะครับ จัดไปเราควรจะทำลายสีแดง สีน้ำเงินไปด้วยไม่เป็นไรเอ้ยสีสีเหลืองสีเหลืองแหม่ตาบอดสีซะละนี่อีกอันนึง ทำลายไปกี่อันครับผม สามสิบปุ้ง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  skill อย่างโหดครับผม ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต มามา ต่อไปใครสีเขียว โอเคอันนี้ก็คือเรื่องของไอ้ไอเนี่ยนั่นแหละ เรื่องของอความสามารถการชนะธงชนะทางมันก็ย้ำให้เราฟังอีกทีนะฮะ ให้เราอ่านอีกที สีแดง อ่ะ สีแดงหน่อยไป จัดไป skill ไปอีกครั้ง Fantastic หัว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  เรียบร้อยครับสะใจตรงนี้แหละไอเกมเนี้ย เออ ต่อไปสีแดง อ่ะไม่เป็นไรไม่ไม่ได้ชนะหรือแพ้ทางกัน ยิงยิงไปนะฮะ เดี๋ยวสะสมผลึกไว้เยอะๆดีกว่า เนี่ยผลึกอย่างเยอะเลยเห็นไหม สีเขียวไม่เอาสีเขียวชน สีแดงแล้วกัน อ่า ตรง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 เรียบร้อยครับ มันตายตั้งแต่ยิงไปแค่สามสี่เม็ดอ่ะ อันนี้ยิงไปสามสิบกว่าเม็ดจะเหลือไหม มาครับผมรอบที่สองใครเอ่ย เรื่องของการใช้ skill อ่ะ เมื่อเราเล่นผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ย เมื่อ cooldown มันครบ มันก็จะขึ้นคำว่า skill โอเค แล้วสามารถคลิกแล้วกดใช้ได้ use skill ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับ ก็ลองอ่านดูก็แล้วกันว่ามีความสามารถอะไรนะฮะ เรียบร้อย complete อ่า complete boss ครับผม area boss appeared จัดไปโอ้ย สาวหมวยถือถือปืนไฟนะฮะผมผมไม่กลัวเพราะว่าผมเตรียมไอ้นี่มาหมดแล้ว เตรียม rune มาหมดแล้ว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เขาสอนเรื่อง fever อ่ะ เมื่อเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ย สะสมเกจ fever เต็มก็กดได้เลยนะครับ fever เนี่ยมันจะมีผลึกไหลลงมาเราก็กดให้ทันละกัน พอดีผมใช้ BlueStacks เล่นนะฮะ มันก็อาจจะกดได้ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ จริงๆมี สองนิ้วกดรัวๆได้เลยครับเห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ยเราก็กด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 ไป มันก็จะอ่า ได้แค่ไหนแค่นั้น อ่า ได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับสองร้อยห้าสิบเก้า ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับปุ๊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 บโอ้ยิงเข้าไปยิงเข้าไปปุ๊บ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 โอ้โห สะใจไหมครับ โคตรสะใจอ่าเรียบร้อยครับผม เนี่ยแหละครับก็เป็นระบบการต่อสู้ของเกมนี้ฮะก็ ถึงแม้ว่ามันจะเปิดมาเป็นปีๆแล้วแต่ก็คนที่จะเลียนแบบ เกมนี้ก็ยังไม่มีนะพูดถึงยังไม่มียังไม่มีนะครับคือจริงๆแนวเนี้ยมันก็มีเยอะนะมันจะคล้ายกันในส่วนนั้นส่วนนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันทำดีไซน์ของไม่ว่าจะกราฟิกนะครับดนตรีนะครับแล้วก็ความสะใจของการกดเนี่ยมันทำได้ลงตัวสำหรับเกมนี้นะฮะอ่ะตั้งชื่อหน่อยครับผม Shorty แน่นอนนะฮะ อ้าว Shorty บวกมาจากไหน ไม่เป็นไรอ่ะ นิดๆหน่อยๆนี่เป็น ไอ ดี test เท่านั้นนะฮะ โอเค นี่ก็จบนะฮะ ช่วงของการสอนเรียบร้อยนะครับ อ่ะมีอะไรบ้างล่ะเกมนี้ อ่ะก็อย่างที่เห็นนะฮะมีเมนูอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ กดปุ๊บ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ option นะครับ มีการสอน อ่ะ serial code ก็ใครมีก็ enter ใส่ตรงนี้ได้ อ่า setting ของเกมนี้ก็ปรับพวกเสียงได้ การแจ้งเตือน อ่ะใครไม่ชอบก็มาปิดได้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกเป็นไง จะปรับจะอะไรไหมอ่า อะไรเงี้ย เผื่อคอม เออไม่ใช่คอม อ่า เผื่ออ่ามือถือของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนะ ก็อาจจะมาเซตให้กราฟิกมันต่ำลงกว่านี้นะครับ เปลี่ยนชื่อก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้อีกครั้งนะฮะ transfer data อ่ะเนี่ยก็คือถ้าเกิดอยากจะโอเคแล้ว ไอ ดี นี้เราอยากเล่นเราอยากจะย้ายเครื่องอื่นก็มากดที่นี่ครับ transfer data ซึ่งก็บอกไปแล้วว่ามันจะ sync กับ Google Plus ใช่ไหมครับ เนี่ย perform data backup กดไปเลยครับผม มันจะ sync กับ Google Plus นะครับ แล้วมันก็จะ auto save เพราะนั้นก็มากด sync ซะนะครับ ก็เป็นอันจบนะครับ ทีนี้จำได้ไหมเวลาที่เราย้ายเครื่องทำยังไง อ่า หน้าจอแรกสุดนะครับ มันจะมีให้ sync อยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านนึกไม่ออกกลับไปดูต้นคลิปครับ <laughs> มีพูดไปหมดแล้วนะฮะ อ่านะมีพูดไว้หมดแล้วนะครับ นี่ก็คือจะเป็น option ของเกมนี้นะครับ ระบบหลักของเกมนี้มีอะไรบ้าง อันแรก mission นะฮะ ก็เป็นเรื่องของ quest นั่นเองนะครับ อย่าลืมมารับรางวัลด้วยถ้าเกิดเราทำ quest ผ่านแล้วนะครับ มันจะมี quest เยอะแยะไปเลยไม่ไม่ว่าจะเป็น normal mission ธรรมดาหรือเป็น weekly นะฮะ ก็คือเป็นสัปดาห์ก็มีนะครับ quest นี่คือไปลุย dungeon นั่นเองนะครับ dungeon ประเภทอื่นลองเข้ากันเองก็แล้วกันนะฮะ ก็อย่างที่บอกแหละว่ามันมีเยอะ มีหลายรูปแบบนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะฮะ อ่าแล้วผมถ้าที่ผมลองเล่นดูรู้สึก patch มันจะเท่าญี่ปุ่นเลยนะ ถ้าถ้าผิดยังไงขออภัยนะ แค่รู้สึกเฉยๆนะครับ ว่ามันเท่าญี่ปุ่นเลยนะฮะ ส่วนอันนี้คือ Join Room นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการแจมเข้าไปในห้องที่เขาตั้งห้องไว้นั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นจำได้ไหมตอนที่เราจะเข้าไปเล่นใน dungeon อ่ะมันจะมีอ่าให้เล่นเป็นโซโล่หรือ multiplayer นะครับมันถ้าเกิดจะ join party อ่ะก็เข้าตรงนี้ได้นะครับ เข้าตรงนี้ได้นะกด start ดูเลยนะฮะ แล้วก็มันก็จะหาให้ว่ามีห้องไหนบ้างที่ที่เราสามารถเข้าไปได้ แต่พอดีว่าเราอ่ะยังอาจจะไม่ได้สู้เลยนะครับ dungeon มันเลยไม่ได้เปิดมากนักอะไรอย่างเงี้ย คือต้องเล่นไปสักพักก่อน ถ้าหาเพื่อนเล่นด้วยก็ค่อยเข้ามา search ตรงนี้ก็ได้นะครับ มี search ได้ตรงนี้นะครับ community อ่ะเมื่อกี้ข้ามมาก็คือเป็นระบบเพื่อนนั่นเองนะครับอ่าไม่ใช่ครับขอโทษครับ <laughs> เป็น Facebook ของเขานะฮะ กดปุ๊บเด้งมาเลยนะฮะแหมไม่เป็นไรอ่ะเป็น Facebook ของเกมนี้นะครับ ไม่บอกไม่กล่าวอะไรทั้งสิ้นนะฮะอ่าด้านขวานี้เป็น gift นะครับของขวัญนะฮะก็เข้ามาเล่นเนี่ยมันก็จะแจก สามร้อย ลิงก์นะครับ ไปจับจ่ายใช้สอยกันได้นะฮะระบบอื่นมีอะไรบ้างอ่ะเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วเรื่อง quest นะครับ แล้วก็มี unit นะครับ ซึ่งมันก็ test ให้เราดูไปแล้วอันหนึ่งคืออ่าปาร์ตี้นะครับจัดทีมนะครับ แล้วทีเนี้ยมันจะล็อกระบบการอัปเกรดกับการตีบวกดาวไว้นะครับ ซึ่งเราต้องเล่นผ่านด่านตามที่กำหนด อันนี้ผมมาเฉลยให้ฟังก่อนเลยก็แล้วกัน ถ้าเคยเล่นเกมแนว RPG ญี่ปุ่นน่ะ การตีบวกเกมนี้คือ คือเราก็เลือกตัวอื่นที่เราไม่ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบทำให้เลเวลมันสูงขึ้นนะส่วน Awake ก็คือการเพิ่มดาวนะครับ เมื่อตัวละครเลเวลตันนะครับ มันจะมีก็เข้ามาในระบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าใช้ของอะไรบ้างในการที่จะเพิ่มดาว แล้วก็ใช้เงินจำนวนหนึ่งนะครับเท่านี้แหละครับ เพราะนั้นอันนี้อาจจะไม่ได้ test ให้ดูแต่เล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันก็เหมือนเกมอื่นนั่นแหละ ไม่ได้แตกต่างนะครับ อ่าขายได้นะครับ แล้วก็ดู unit ของเราได้นะฮะ แล้วก็ดูเป็นวิกินะครับ unit database ก็คือเป็นสารานุกรม monster ของเกมนี้ก็ดูได้นะครับ แล้วก็มี Limit Break Reset ด้วยนะครับ มีเหมือนกันนะฮะ Limit Break Reset นะครับ กดเข้าไปดูซิ เหมือนกับ ยัง reset ไม่ได้ครับ คือต้องเป็นตัวละครที่ไปเหมือนกับอัปเกรดไปจนตันก่อนอะไรอย่างนั้นนะนะถึงจะทำได้ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันจำไม่ได้ละ นานจัดนะฮะ ต่อมา shop นะฮะ ร้านค้าครับ ก็มีขาย Polygon นะครับ Polygon เกมนี้คือเงินแคนนั่นเองนะครับคำถามที่มักจะได้เจอบ่อยๆเลยเติมเงินยังไง กดเลยครับผม เดี๋ยวมันก็จะบอกเองว่าเติมอย่างไรนะฮะ กดซื้อเลยครับชึบ มันเด้งอย่างนี้มาหมายความว่าบัตรเครดิต only ครับผม ไม่ได้มีช่องทางการเติมอย่างอื่นนะครับ โอเคจบไปนะครับ นี่คือเรื่องของการเติมเงินนะฮะ แล้วก็มีการเติม Energy อ่าไปเล่นมาแล้ว Energy ลดอยากจะอ่าฟื้นฟูโดยที่ไม่รอเวลาก็ซื้ออันนี้นะครับอ่าและเกมญี่ปุ่นนะชอบมีนะฮะ ก็ช่องเก็บ monster นั่นเอง ถ้าเกิดเต็มก็มาขยายได้ที่นี่นะครับ เพื่อนก็เหมือนกัน ถ้าเพื่อนเต็มอยากจะรับเพื่อนมากกว่านี้ก็มาขยายที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นใครเคยเล่นเกมมือถือญี่ปุ่นมาเนี่ยก็จะแนวแนวคือคือกัน RPG มันก็จะมีระบบพวกนี้เป็นพื้นฐานนะครับ ต่อมา Hatcher นี่ก็คือกาจะปองนั่นเองนะฮะ ก็มีหลายแพ็กเกจลองมาดูนะครับ นี่ยังเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่เลย ยังไม่แปลเลยนะครับแรกาจะปองนะฮะ ก็มี ห้าสิบ Polygon ก็เปิดได้อันเดียวนะครับ หรือจะเก็บให้ครบอ่า สองร้อยห้าสิบ Polygon นะครับ จะเปิดได้ สิบ ใบ โคตรคุ้มเลยนะครับ เราเปิด ห้า เขาใช้คำว่าอะไรอะ่ะ เราเราแค่เก็บเงินเปิด ห้า ตัว เราได้ สิบ ตัวเลยนะครับ คุ้มมากนะครับ ก็ลองเลื่อนๆดูมีหลายแพ็กเกจนะฮะ ก็เนี่ยมันก็จะมีแพ็กเกจที่มาตามช่วงเวลา ตอนนี้มีโอกาสได้เนี่ยมาสู่กับซันซ่าเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าส่วนอันนี้ก็ การันตีนะครับสามดาวสี่ดาว อันนี้จะเป็นเป็นกาจะปองปกตินะครับไปกาจะปองแรกาจะปองปกตินะครับ ส่วนไอ้ที่เราผ่านมาเมื่อกี้อันนี้พวกนี้มันเป็นอีเวนต์เออมันเป็นอีเวนต์นะครับมันเป็นอีเวนต์ว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็เป็นกาจะปองที่ใช้แต้มเพื่อนนะครับอ่าก็คือเกมนี้แต้มเพื่อนคือจะเป็นลิงก์นั่นเองใช้คำว่าลิงก์ไอ้ที่เราได้มาหลังจากการจบการสอนนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ไอ้พวกวัตถุดิบในการอัปเกรดแล้วก็วิวัฒนาการมานั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้จะเป็นเป็ดนะเออเป็นพวกเป็ดเป็นพวกเนี่ยดูหน้าตาของมันนะครับ ดูหน้าตาของมันเป็นเป็ดและแอปเปิลนั่นเองนะครับ เป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดนั่นเองนะฮะ ระบบสุดท้ายเพื่อนนะครับ ก็ หาพงหาเพื่อนกันได้ที่นี่ครับ ดูรายชื่อเพื่อนรับเพื่อนนะครับ อันนี้คือเพื่อนที่เรา add ไปนะฮะเขารับหรือยังอะไรอย่างนี้นะสามารถที่จะส่ง invitation code ได้ด้วย นะครับ ส่ง invitation code ได้ด้วย เพราะนั้นใครอยากได้ item code กรอกไปเลยครับผม ตรงนี้นะครับ สี่ สี่ สาม สี่ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า แล้วกดโอเคครับ ก็จะได้รับไอเทมทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่ายนะฮะอ่ะมีระบบชวนชวนเพื่อนด้วย ซึ่งผมไม่เห็นนานแล้วนะ เดี๋ยวเกมญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีระบบชวนเพื่อนแบบนี้แหละ ให้มาใส่โค้ดกันนะฮะ search เพื่อนจาก ไอ ดี ก็หากันได้นะครับนี่นี่คือเป็น ไอ ดี ของผม แต่ไม่ต้อง add มานะ เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะครับสำหรับเกมนี้ เพราะผมเคยเล่นสมัยก่อนหนักอยู่เหมือนกันนะฮะอ่าเนี่ยแหละก็เป็น ไอ ดี ของเพื่อน ถ้าอยากจะแลกก็เข้ามาที่นี่นะฮะอ่าอันสุดท้ายนะ Community นะครับ ก็คิดว่าคงเป็นไอ้ Facebook เมื่อกี้นั่นแหละกดแล้วมันก็น่าจะเด้งไปเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือเกม Crash Fever นั่นเองนะครับ ก็ขออนุญาตรีวิวฉบับเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะฮะซึ่ง ก็บอกกันตรงๆนะฮะเกมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะในสายตาผมนะครับ Puzzle ผสม RPG คือมันเด่นเรื่องของกราฟิกแล้วก็ดนตรีนั่นเองอ่าใครที่ชอบแนวนี้ก็ลองโหลดมาเล่นดูนะ ถึงแม้ว่าระบบในส่วนของ RPG อ่ะอาจจะไม่ได้แตกต่างจากเกมอื่นมากนัก แต่ก็เป็นพื้นฐานของของแนวเนี้ยมันมาครบเหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้อ่ะก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันกับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ มีอะไรผิดพลาดไปประการใดขออภัยมาณที่นี้นะฮะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับผม